Yeah. บางครั้งฉันก็ถามตัวเองเบาๆว่าทำไมต้องเจ็บซ้ำ ทั้งที่ใจมันพังแต่ยังฝืนยิ้มให้คนอื่นเห็นว่าไม่เป็นไร คงเพราะฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่รู้จักความรัก ยอมถนอมใจคนอื่นไว้ก่อน แม้สุดท้ายคนเจ็บคือฉันเอง Yeah. คำว่าเข้าใจที่ฉันใช้ทุกครั้งมันซ่อนการทรมานที่ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟัง คำปลอบโยนที่ฉันให้คนอื่นกลับไม่เคยมีใครฉันคืนในวันที่ฉันล้ม แต่ฉันก็ยังยิ้ม ยังทำเป็นเข้มแม้ในใจมันค่อยๆแตกเป็นฝุ่น Yeah. เพราะฉันยอมเจ็บเพื่อจะเข้าใจ ยอมเสียใจเพื่อใครคนได้ยิ้ม แม้รู้ว่าตอนจบของเรื่องนี้ คนพังที่สุดคือฉัน แต่ฉันก็เลือกจะรับมันไว้ เพราะฉันถนอมใจคนอื่นก่อนใจของตัวเองเสมอ และแม้เธอจะทิ้งฉันไป Yeah. ฉันยังบอกเธอว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในมันร้องไห้จนแทบยืนไม่ไหว ฉันเป็นคนแบบที่เก็บเจ็บไว้เงียบเงียบ คนที่เข้าใจทุกคนยกเว้นตัวเอง เหมือนหัวใจถูกใช้งานหนัก แต่ฉันกลับยังยื่นมันให้คนอื่น ย้ำซ้ำไม่ยอมหยุด ฉันแค่หวังว่าใครสักคนจะรับรู้ว่าฉันเองก็ต้องการที่พิงเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นความเหนื่อยในแววตาของฉัน ไม่มีใครรู้ว่าฉันต้องกลั้นน้ำตาไว้นานเท่าไหร่ ฉันให้ทุกคนยืมความแข็งแรงในวันที่เขาอ่อนไหว จนหัวใจฉันไม่มีแรงเหลือ แม้จะรักตัวเอง เพราะฉันยอมเจ็บเพื่อจะเข้าใจ ยอมอ่อนแอเพื่อให้ใครบางคนเข้มแข็ง แม้คำว่าเสียใจที่ติดอยู่ในอกฉันจะล้น แต่ฉันก็ยังยืนบอกว่าไม่เป็นไรนะ ทุกครั้งที่เธอหายไป ฉันอยากจะพูดความจริงบ้างว่าฉันเหนื่อย แต่ฉันกลัวความเหนื่อยของฉันจะทำให้เธอลำบาก และเลือกเก็บมันไว้ในใจที่มีรอยร้าวเต็มไปหมด จนบางคืนฉันนั่งถามตัวเองว่า ถ้าฉันหายไปจะมีใครบ้างที่เข้าใจฉันเหมือนที่ฉันเข้าใจเขาไหม ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บก็ยิ่งย้ำว่าฉันมันโง่ โง่ โง่ที่ใช้หัวใจรักษาคนอื่นจนลืมรักษาตัวเองมาตลอด แต่ถึงจะปวดแค่ไหน ฉันยังยอมเจ็บเพื่อจะเข้าใจ ยังยอมเสียใจเพื่อให้ใครสักคนได้ก้าวไปไกลกว่าฉัน แม้ฉันจะเป็นแค่ภาพเบลอในวันวานของเธอ แต่ฉันจะยังคงพูดว่าเข้าใจนะ แม้ว่าใจฉันจะสั่น แต่ และล้มลงอีกครั้ง เพราะฉันเป็นคนแบบนั้น คนที่ถนอมทุกค ยกเว้นตัวเองเสมอ